วันนี้เราจะทำ ขนมบัวลอยนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งแบ่งเป็นสองส่วน ก็อันนี้เป็นแป้งไว้รอทำตอนเป็นวงกลม จะมีน้ำตาล น้ำตาลโตนด น้ำตาลทราย อันนี้เอาไว้ผสมแป้ง อันนี้ก็ไม่ต้องผสม อันนี้เป็นสาคู ปั้นได้เลย ก็จะมีน้ำใบเตย ก็จะมาทำน้ำใบเตยก่อน ผสมแป้ง เอาน้ำใบเตยใส่ ใส่ทีละนิดนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ อันนี้ล้างมือสะอาดแล้วนะคะ จะใช้มือทำ ก็ใส่ไปเลย
นี่นะ
สวัสดีจ้า มาชิม
บัวลอย
ขนมบัวลอยทำเองจ้า น่ากินบ่พี่น้อง พี่น้องป้องปาย น่ากินบ่ค่ะ เอาตัดออก
ตักเนี่ย
แบ่ง กันชิม
ลูกเอาแต่นี้แต่ลูกบ่มักลูกพร้าว
โอเค แต่แซ่บป่ะพี่น้อง
มันแสบ ตักแมงซอยกัน โอ้โห ตักมากิน <laughs> แสบบ่ แสบ แม่อันนี้ตักตักกิน
อืม
ขอสีขาว